ธรรมชาติสร้างคน มีมือมาสองมือ ให้มากับคนเราทุกทุกคน เอาไว้คอยประคองป้องกัน
ไว้ดูแลให้โลกยังคง
มีเราทุกคน ได้อยู่อาศัยร่วมกันมา
อยู่กันแสนล้านคน ลงมือคน
กับคนเราทุกทุกคน เอาไว้คอยประคองป้องกัน
ไว้ดูแลให้โลกยังคง
และเพื่อเป็นการขอบคุณคุณลุงใจดีจากกฟภ
ช่วยกัน ถ้าเรายังเห็นคุณค่า
ในเมื่อเราเป็นคนทั้งที ช่วยกันทำให้ดีดีกว่ารวมใจเข้ามา มาคอยรักษาโลกเราไว้
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือ
ทำต่อเนื่องเพราะน้ำไม่รู้มาเมื่อไหร่ นี่ย้ายปั๊มขึ้นมาใช่ไหมย้ายปั๊มย้ายปั๊มย้ายอะไรเนี่ย
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
น้องนิชาดาวงเรืองจากการไฟฟ้าสาขาอำเภอไซโยก กาญจนบุรีก่อน เธอบอกว่า ชุดเนี่ยได้มาจากริบบิ้นค่ะเหลือจากการห่อของขวัญนำมาประดิษฐ์เป็นลูกเต๋าเพื่อใช้ตกแต่งชุดและเครื่องประดับต่างๆ
อีกไม่ช้าไม่นาน เราเองคงต้องไป แต่มัน ก็ยังมีโลกใบเก่า
ยังต้องมีอีกหมื่นล้านคน เข้ามาอยู่ที่นี่แทนเรา
คือเด็กของเรา
เด็กๆที่เขาไม่เดียงสา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วย
ยินดีให้บริการเรียกใช้เลยท่านไม่ต้องเกรงใจ
ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคกลางจังหวัดนครปฐม ขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตลาด ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสัมพันธ์
สองหนึ่งสัมผัสได้เลยครับ
รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้น่ารักอย่างไร อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้
แรงมากไม่เบามากถ้าแรงมากกระดูกซี่โครงอาจจะหักได้
สวยอย่างไร
เราก็ ดูว่าเขายังหายใจมายัง ชีพจรหนึ่ง สอง
เรามาช่วยกัน
กับการช่วยเหลือ หรือเราจะไปช่วยเหลือใครก็แล้วแต่นะครับ หลาย ๆ ท่านไม่ใส่กันนะครับเพราะกลัวนะครับกลัวที่จะถูก ตาหน้าว่าว่ายน้ำไม่เป็นบ้างนะเป็นลูกแม่น้ำแท้ๆนะครับ
ไว้ในนี้มีไฟผ่านนะครับความปลอดภัยพี่น้องครับปลดไฟก่อนครับ
อันไหน
อ่านี่แหละครับ ตรงไหนครับเวลาปลดไฟ อันดับแรกง่ายๆเป็นมาตรฐาน
เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร
เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย
ล้อฟ้านะครับ อันนี้ชำรุดนะไฟฟ้าไฟฟ้าจะมีร่องรอยของการ flash over หรือว่า ไหม้นะฮะอันนี้ก็ให้ดูให้แจ้งเหตุด้วยนะครับ อันนี้ล้อฟ้าดี ล้อฟ้าดีตรงนี้ผมบอกแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรครับ ที่เป็นขี้เกี้ยนเนี่ยเป็นเป็นอะไรนะ เป็นฉนวนโอ้เยี่ยมยอดมากเลยนะครับ
แจ้งเหตุว่า พบที่หม้อแปลงเครื่องตำแหน่งเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ที่ไฟฟ้าว่าหม้อแปลง มีฟิวส์แรงสูงปกตินะครับทางไฟฟ้าจะมาตรวจสอบครับ
ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
สาเหตุนี้ก็คือสาเหตุไฟดับครับ
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้
พอขยับมาด้านบน
เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา